ได้เหรียญนี่ไปครอบครอง เป็นเจ้าสัวพันล้านทุกคนทุกคนเด้อ
ขอเจริญพร คุณโยมทุกท่าน ก็ อาตมาก็เป็น ผู้ช่วยเจ้าวาดหรืออีกนายหนึ่งก็จะว่าเป็นรองเจ้าวาดก็ได้ก็แล้วแต่เขาบางคนเขาก็เรียกว่าเป็นรองเจ้าวาดบางคนก็เรียกผู้ช่วย แต่ในหมู่บ้านหรือคนทั่วไปเขาจะเรียก รองเจ้าวาด ส่วน ในทางคณะสงฆ์ก็เป็นแค่เพียงผู้ช่วยเจ้าวาด อาตมาก็ รู้จักกันหลายๆคนหลายๆท่านก็รู้จักอยู่แล้วก็เป็นหลวงพี่น้อย สมณศักดิ์ตอนนี้ก็ เป็นพระครูใบดิกา เป็นพระครูใบดิกา เอาสั้นๆเอาแบบกันเองก็คือหลวงพี่น้อยนะส่วนมากก็จะให้เรียกกันว่าหลวงพี่น้อยมันจะได้เป็นกันเองอย่าไปถือยศถือตำแหน่งถือ ฐานะอะไรกัน ก็ มาอยู่ที่วัดนี้ก็ประมาณปี58ปี58ก็มาอยู่ช่วยหลวงปู่สร้างโบสถ์ อยู่ช่วยพัฒนาวัดช่วยท่าน จริงๆก็อยากจะสึกตั้งนานแล้วล่ะ <laughs> พอดีหลวงปู่ท่านให้ช่วยสร้างโบสถ์ ก็พอจะรู้เกี่ยวกับประวัติหลวงปู่อยู่บ้าง ตั้งแต่ท่าน เริ่มมาสร้างที่นี่สร้างวัดที่นี่ เริ่มตั้งแต่ท่าน บวชเราก็พอจะรู้ประวัติคร่าวๆของท่าน เดิมทีวัดเนี้ย สร้างในปีถ้าจำไม่ผิดนะก็ปี50ทีนี้จุดเริ่มต้นของการที่จะมาเป็นวัดเนี่ย ก็มาจาก หลวงปู่บุดดาของเรา ก็ท่านก็ ย้ายมาจากวัด ทับใหม่ซึ่งเป็นวัดเก่าของท่าน ย้ายออกมามันก็มีเหตุของการย้าย <coughs> วัด เท่าที่เขาเล่าให้ฟัง กับที่หลวงปู่เล่าให้ฟังแล้วก็ลูกๆของหลวงปู่เล่าให้ฟัง ก็คือ ตอนนั้นหลวงปู่อยู่ที่วัดทับใหม่ แล้วเกิดเจ็บป่วยคือ รักษาไม่หายประมาณนั้น รักษาไม่หาย จน ลูกๆเนี่ย ไปดูดวงเอาดวงของปู่ไปดู ก็ เขาบอกว่าหมอเขาบอกว่า ถ้า หลวงปู่ย้ายที่อยู่ ก็จะหายป่วย จากเกี่ยวกับเรื่องโรคเรื่องอาพาธอะไรเงี้ย ก็ หลวงปู่ก็เลยตัดสินใจมา ย้ายวัดย้ายที่อยู่ตามลูกตามที่หมอดูเขาได้ ทำนายไว้ ก็มาอยู่ตรงนี้เป็นป่าช้าเก่ามาอยู่ที่ป่าช้า ก็มาทำกระต๊อบเล็กๆอยู่ หลังหนึ่ง มาทำกระต๊อบเล็กๆอยู่หลังหนึ่ง ซึ่งตรงนี้หลวงปู่สมัยที่ท่านยังไม่บวชเนี่ยท่านก็เป็น มคทายกเป็นอะไรต่ออะไรเป็นทั้งสัปเหร่อทั้งมคทายกอะไรก็เอาคนเอาอะไรเอาคนตายนะมาฝังไว้ที่เนี่ยประจำก็คือเป็นป่าช้าประจำ หมู่บ้าน ประจำหมู่บ้าน ท่านก็มาอยู่ จน หายจากอาพาธหายจากอาพาธ พอหายจากอาพาธปุ๊บ ทีนี้ศรัทธาญาติโยม เขาก็ ขอ อนุญาตหลวงปู่ให้ทำเป็นอะไรนะเขาเรียกที่พักสงฆ์ก่อน ที่พักสงฆ์ ก็ตั้งแต่ปี50ทำเป็นที่พักสงฆ์ พอมาปี51ก็มาเป็นสำนักสงฆ์ก็ขออนุญาตเป็นสำนักสงฆ์ หลังจากนั้น ก็มีการพัฒนาก่อสร้างก่ออะไรต่ออะไรมาเรื่อยๆจนมีอะไรมีศาลามีกุฏิมีศาลา มีเมรุ มีหอระฆัง ก็ยังไม่เป็นวัดยังไม่เป็นวัด จนมาถึงปี58ที่เรามาอยู่เนี่ยนะที่เรามาอยู่นี่ปี58ตอนนั้นก็ยังไม่เป็นวัดนะยังไม่ได้ขึ้นเป็นวัด ก็จนมีหลวงปู่ ดำริอยากจะสร้างโบสถ์ เพื่อที่จะได้เป็นวัดที่สมบูรณ์ พอ ปรึกษากันกับเราแล้วเรียกว่าและก็ญาติโยมทั้งหลาย ตกลงกันว่าจะสร้างโบสถ์ เราก็เลยต้องรีบดำเนินการขอ จัดตั้งเป็นวัดให้ถูกต้อง ก็ได้เป็นวัดในปี 59 พอได้เป็นวัดในปี 59 ก็คือจุดเริ่มต้นสร้างโบสถ์เลยเริ่มทำการก่อสร้าง เริ่มทำการก่อสร้างโบสถ์ ก็ ทีนี้การก่อสร้างโบสถ์เนี่ย มันก็ค่อนข้างจะยาก แล้วด้วยวัยอายุการพรรษาของปู่ อายุการพรรษาของปู่เนี่ยตอนนั้นท่านก็ อายุ100 ปีมั้งถ้าจำไม่ผิด100 ปีหรือ99นี่แหละ ก็มีคนดูถูกท่านหลายคน ไม่ว่าจะเป็นพระผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นญาติโยม ก็ดูถูกท่านไว้ ว่า แก่ป่านนี้แล้วจะ สร้างโบสถ์เสร็จเหรอจะไม่ตายก่อนเหรออะไรประมาณนั้น ไอ้เราก็เป็นคนที่แบบ ไม่ชอบให้ใครดูถูกครูบาอาจารย์เรา เพราะความศรัทธาแล้วก็บวกกับความรักที่เรามีให้กับหลวงปู่ก็เลยตั้งจิตอธิษฐานไว้ว่า ภายใน3 ปีเนี่ย จะอยู่ช่วยหลวงปู่ทำโบสถ์ให้จนเสร็จ <coughs> ทีนี้ มันมีเงินวัดอยู่ ก้อนหนึ่ง ก็เลยเอามาทำ วางงานจัดงานวางศิลาฤกษ์สร้างโบสถ์ มันเหลือเงินอยู่ไม่เท่าไหร่หลังจากจัดงานแล้วก็เหลือเงินอยู่ไม่เท่าไหร่ จุดเริ่มต้น ในการทำวัตถุมงคล ก็ดีในการก่อสร้างเสนาสนะอะไรต่างๆก็ดีก็มาจากตรงนี้แหละ ก็ได้จัดทำเหรียญหลวงปู่ขึ้น มารุ่นหนึ่ง รุ่นเสมาสมปรารถนา หลังจากนั้นก็กระแสตอบรับใน พุทธคุณในเรื่อง อะไรวัตถุมงคลของหลวงปู่ก็ คือใช้ได้ดีอ่ะใครเอาไปแขวนเอาไป บูชาก็ดีมาตลอด จนมีชื่อเสียงขึ้น ก็ได้ศรัทธาจากญาติโยมนั่นแหละที่ช่วยกันประกอบกับหลวงปู่ท่านก็เคยได้ร่ำเรียนวิชาอะไรพวกนี้มา ในสายของหลวงพ่อเอียบ้างในสาย ของพระคณาจารย์อื่นๆบ้าง นี่ก็ในสายของฆราวาส ท่านก็ได้ใช้วิชาตรงนี้ มาทำการพุทธาภิเษกเหรียญต่างๆก็ได้ปัจจัยจากญาติโยมมาช่วยสร้างโบสถ์ อันนี้ โบสถ์นี่สร้าง3 ปี 4 เดือนนะ3 ปี 4 เดือนเสร็จ เป็นเวลาที่ ไวมาก งบประมาณในการก่อสร้างก็26 ล้านได้26 ล้าน ซึ่งไม่เกี่ยวกับงานปั้นงานอะไรนะเฉพาะ กำแพงโบสถ์รอบโบสถ์ตัวอุโบสถ โบสถ์หลังนี้ก็เป็น ก็ออกแบบเองออกแบบโดยหลวงปู่กับหลวงพี่เนี่ยกับเราเนี่ยเป็นคนช่วยกันออกแบบ ข้างในเนี่ยโยมเห็นไหมเนี่ยจะเป็นทองคำนะใช้ทองคำแท้ๆทองคำแท้ๆมีแค่3 หลัง ในประเทศไทยที่ใช้ทองคำลง แผ่นเซรามิก มีแค่3 หลัง เพราะว่าการทำมันค่อนข้างจะสูงราคาสูง ใช้ทองคำแท้ไม่ใช่ทองคำเปลว มาแปะนะคุณโยม เป็นทองคำแท่งเราใช้ทองคำแท่งเนี่ยเอา มาผสมกับ อย่างอื่นตาม วิทยาศาสตร์เขาแหละเพื่อให้เปอร์เซ็นต์ทอง มันต่ำลงแล้วก็จะได้ปริมาณที่มากขึ้นก็มาใส่ ในกระเบื้อง แล้วก็อย่างกรอบรูปนั่นนะอันนั้นเป็นทองคำแท้อันนั้นคือเปอร์เซ็นต์เต็มเลย อันนั้นนะ สามารถ แกะขายได้นะพูดกันตรงๆแต่กระเบื้องผนังโบสถ์เนี่ย แกะขายไม่ได้แต่ถ้าเป็นภายในเนี่ย ที่รอบกรอบรูปจะขายได้ อันนั้นเป็นทองคำ เปอร์เซ็นต์เต็มเลย เท่าไหร่นะ96ใช่ไหม อันนี้ก็อยู่ประมาณ 25% 25% 27% อ่ะ 27% โบสถ์นี้ก็ลักษณะของโบสถ์เนี่ยจะเป็น ออกแนว สามภาครวมกัน ภาคกลางภาคอีสานภาคเหนือ ก็ออกแนวของ ทางภาคเหนือซะส่วนใหญ่ในการ ออกแบบลวดลาย แล้วก็ผสมผสานกับทางภาคอีสาน แล้วก็ภาคกลาง แล้วก็ตัวประตูหน้าต่างนี่ก็จะประตูนี่ก็จะเป็นไม้ตะเคียนทอง ส่วน ฝ้าแล้วก็ประตูแล้วก็หน้าต่างนี่จะเป็นไม้สักทอง ซึ่งโยมก็ถวายมาให้ ก็เป็นปาฏิหาริย์อย่างหนึ่งอันนี้ต้องขอเล่านิดนึง คือด้วยบุญบารมีของหลวงปู่แหละ ก็เราก็ไปหาซื้อไม้เนี่ยมาหาซื้อไม้มาทำประตูทำหน้าต่างทำฝ้า พอดีไปหาซื้อตามโรงเลื่อยโรงไม้เขา ไปเจอโรงไม้ของโยมโกตังที่คลองหาด ก็ไปองค์เดียวนี่แหละดุมๆเข้าไปเลย ก็ต้องการไม้ประมาณนี้ประมาณนี้ โยมเขาก็บอกว่า กับผมไม่ขายให้หรอกแต่กับผมจะ ถวายให้ทั้งหลังเลยก็ถือว่าเป็นบุญบารมีของท่านของหลวงปู่ท่าน ก็ได้ โยมโกตังบริจาคไม้สักทองไม้ตะเคียนทองมาให้ ส่วนงานอย่างอื่นก็งานประติมากรรมนี่ก็คือเราก็จะทำไปเรื่อยๆเพื่อให้เป็นแหล่งการเรียนรู้ของ คนรุ่นใหม่ ส่วนงานก็งานปูนปั้นนี่จะเป็นงานเก่าๆงาน ตามโบราณนั่นแหละโบสถ์นี่เป็นโบสถ์มหาอุดนะโยมจะเห็นว่าไม่มีประตูด้านหลังนะ มีแค่ประตูเดียว นี่โบสถ์มหาอุดเนี่ยมีดีหลายอย่างมีดีหลายอย่าง แล้วก็ใช้ได้หลายอย่าง มีดีในตัว ไม่ต้องไปทำอะไรมากก็ขังในตัว เพราะโบสถ์มหาอุด จะมี ฤทธิ์ในตัวตามโบราณเขาว่านะ ประวัติคร่าวๆของหลวงปู่ล่ะ ก็เท่าที่จำได้แล้วเท่าที่ศึกษาจากบ้านเดิมของท่าน ที่ไปค้นคว้าแล้วก็ไปศึกษาจากบ้านเดิมของท่านเลยนะ ท่านก็เป็นคน โคกอู่ทอง เป็นคนอยู่โคกอู่ทอง ประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี ท่านก็ น่าจะเกิดในปีพ.ศ. 2474หรือเปล่า 2474ถ้าจำไม่ผิดนะ2474หรือไงนี่แหละ ก็แต่ในตามบัตรประชาชนเนี่ย ในตามบัตรประชาชนจริงๆเนี่ย2454หรือเปล่า เพราะว่าตามบัตรประชาชนจริงๆเนี่ยจะไม่ถึงอายุ111นะ จะประมาณ108หรือเปล่า ประมาณ108 108นี่แหละ แต่ถ้าเราตามเราไล่ไทม์ไลน์สมัยใหม่เขาเรียกอะไรนะไทม์ไลน์ใช่ไหม ถ้าเราไล่ไทม์ไลน์อย่างตามที่เราไปไล่มา จากบ้านเดิมของท่านบ้านเกิดของท่านเนี่ย เราไปถามคนเก่าๆเมื่อประมาณ ปี 60 เนี่ยได้มีโอกาส ได้ ไปบ้านเกิดท่าน ก็ได้ไป พูดง่ายๆก็ไปขุดคุยประวัตินั่นแหละ ไปขุดคุยประวัติของท่าน ก็ถามจากคนเฒ่าคนแก่แถวโคกอู่ทองบ้านหนองแสงบ้างไอ้หนองแก้วไม่ใช่หนองแสงหนองแก้ว ตำบลหนองแก้ว จากแถวนั้นหลายๆคนก็ พูดตรงกันก็ ท่าน แจ้งเกิดช้าไปประมาณ5 ปีหรือไงเนี่ย ประมาณนี้นะ เพราะแล้วก็ กับหลวงปู่โสรสเนี่ย กับหลวงปู่โสรสวัดโคกอู่ทองเนี่ยท่านจะแจ้งเกิดกันประมาณ5 ปีแจ้งเกิดช้าไปประมาณ5 ปีซึ่งสมัยก่อนเนี่ย มันไม่มีหมู่บ้านคน คือบ้านมันอยู่ห่างๆกันแล้วก็มันไกล อำเภอ มันไกลอำเภอแล้วมันเป็นป่าดงดิบสมัยก่อน ตามที่เขาเล่าให้ฟังแล้วก็หลวงปู่ก็เล่าให้ฟัง สมัยก่อนการจะเดินทางไปแจ้งเกิดที่อำเภอหรืออะไรเนี่ยมันค่อนข้างใช้เวลา ในการเดินทางแล้วมันใช้เวลาในการ ไปหลายวัน มันต้องเดินเท้าอย่างเดียว ทีนี้ เขาก็ เลยไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านนะแจ้งผู้ใหญ่บ้านแจ้ง พ่อบ้านนะเขาเรียกว่าพ่อบ้าน ไปแจ้งพ่อบ้าน อันนี้พ่อบ้านก็ไปกว่าจะไปแจ้งอำเภออีกทีมันก็ บางทีก็ลืมมั่งคนสมัยก่อนนะแม้แต่ตัวเราเองเนี่ยเรายังแจ้งเกิดช้าไปปีนึงเลยตัวเราเองเนี่ยเกิดจริงๆมาพ.ศ. 2511แต่ไปแจ้งเกิดเป็น2512คนแต่ก่อนเนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ย สมัยก่อนนะ ทีนี้หลวงปู่อ่ะอีตอนท่านเกิดมาเนี่ย ท่านอาภัพอยู่อย่างหนึ่ง คือเกิดมาปุ๊บ ได้ประมาณ เดือนหนึ่งหรือไงเนี่ย เดือนหนึ่งหรือ7 วันเนี่ยจำไม่ได้ต้องถามท่านอีกทีต้องถามหลวงปู่อีกที โยมมารดาก็เสีย โยมมารดาเสีย ก็ ถูกเลี้ยงโดยโยมยาย ถูกเลี้ยงโดยโยมยาย ก็ ไปกินนมก็ไม่มีจะกินนะเพราะโยมแม่เสียโยมมารดาเสีย ไม่มีนมจะกิน ก็ลำบากชีวิตท่านลำบากตั้งแต่เล็กตั้งแต่เกิด โยมยายก็กระเตงกระเตงไปหานมบ้านนู้นบ้างหากินนมคนอื่นนะพูดง่ายๆก็มาได้กินนมประจำเนี่ยก็คือนมโยมแม่ของหลวงปู่โสรส วัดโคกอู่ทอง ซึ่งปัจจุบันนั้นก็ได้ละสังขารไปแล้ว เป็นเพื่อนกันด้วยเป็นเพื่อนกันเกิด ปีเดียวกัน แต่ว่าหลวงปู่โสรสน่ะท่านจะเกิด ก่อน ประมาณเดือนหนึ่งหรือไงนี่แหละ จะเป็นพี่ ก็กินนม เหมือนเป็นมารดาเดียวกันนั่นแหละกับ ถ้าจะเปรียบนะก็เหมือนกับว่าแม่หลวงปู่โสรสเนี่ยเป็นแม่หลวงปู่บุดดาอีกทีหนึ่งเพราะว่าหลวงปู่ บุดดาเนี่ยได้ไปกินนมของโยมแม่หลวงปู่โสรส แล้วก็เจริญเติบโตมาพร้อมกัน บวชเรียนก็บวชพร้อมกันเล่าเรียนวิชา คาถาอาคมอะไรก็ครูบาอาจารย์เดียวกัน ตอนหลังๆเนี่ยที่หลวงปู่ตอนหลังที่ สึกออกมาจากการบวชพระท่านก็ ไม่ได้เรียน คาถาอาคมทางพระ ก็จะ อะไรนะ จะคนละครูบาอาจารย์กันก็ช่วงนี้แหละเพราะหลังจากที่หลวงปู่ได้ลาสิกขา ท่านก็ไปเรียนกับพวกอาจารย์ฆราวาส หลวงปู่โสรสก็เดินธุดงค์ออกไปเรียนตามครูบาอาจารย์สายพระสายอะไรเงี้ยก็คือหลายองค์เหมือนกัน ตามที่เรารู้ประวัติของหลวงปู่โสรสนะแต่ของหลวงปู่บุดดาเนี่ยส่วนมากจะเป็นสายฆราวาสซะส่วนเยอะ สายทางพระเนี่ย ก็มีไม่กี่รูป แต่เราก็จำไม่ได้ว่าท่านเคยเล่าให้ฟังอยู่ว่ามีชื่ออะไรมั่งอะไรมั่งแต่เราก็จำไม่ได้น่าจะ ชื่อหลวงพ่อมีหลวงพ่อบุญอะไรเนี่ยแล้วก็ ลูกศิษย์สายหลวงพ่อเอียหลวงพ่อจาดอะไรพวกเนี้ยที่แกเล่าให้ฟังนะ แต่ท่านไม่ได้ไปเรียนกับหลวงพ่อจาดโดยตรงไม่ได้เรียนกับหลวงพ่อเอียโดยตรงเพียงแต่ว่าสืบสายวิชากันมา ในสายของ พระด้วยกัน สมัยที่ท่านบวชแล้วก็มาศึกมาก็ยังมาเรียนกับฆราวาสด้วยกันอีกสายฆราวาสด้วยกันอีก ก็ในทางวิชาอาคมเนี่ย หลวงปู่จะถนัดเกี่ยวกับ พวกเมตตา ตอนนั้น หลวงปู่โสรสท่านเล่าให้ฟังว่า ไอ้รถมันเอาวิชา คงกระพันมันชอบเรียน วิชาทางเหนียว ทางคงกระพัน ผมไม่เอา ผมบอกเหนียวก็ตาย นะบอกผมเลยเลือกเอาเป็นทางเมตตาดีกว่า ไปไหนก็มีแต่คนรักคนชอบ ท่านก็เลยแต่หลวงปู่โสรสนะท่าน ทุกสายท่านนั่นแหละเพราะท่านไปเรียนหลายที่หลายครูบาอาจารย์ แต่ของหลวงปู่เราเนี่ยส่วนมากท่านจะเอาทางเมตตา จะสังเกตได้ว่า มันที่แขนท่านเนี่ยยังสักพวกคาถาอาคมเกี่ยวกับเมตตาอะไรอยู่โดยเฉพาะ คาถาพญานกทึกทือเนี่ย ดังมากของท่านเนี่ยดังมาก ในจุดเริ่มต้นของการสร้างวัตถุมงคลเนี่ย ของปีนี้นะ ปีตั้งแต่ปี64มาจนถึงปี65เนี่ย คือมันเป็นอย่างนี้ เนื่องจากเราสร้างโบสถ์เสร็จแล้ว เราก็หยุดการสร้างวัตถุมงคลไป1ปี เราหยุดการสร้างวัตถุมงคลไป1ปี คือไม่มีการสร้างวัตถุมงคลใดๆทั้งสิ้น และมาปี64เนี่ย ปี64เนี่ยที่เราหยุดปี63เราหยุดสร้างวัตถุมงคล ปี64หลวงปู่ มาดำริ อยากจะสร้างศาลาอีกสักหลังหนึ่งเพราะว่า ศาลาหลังเก่าเนี่ย ได้เริ่มชำรุดทรุดโทรมลงฝ้าเฟออะไรเริ่มจะร่วงหล่น หลังคาเริ่มจะรั่ว ก็เลยมาปรึกษากับเราว่า จะทำอยากจะสร้างศาลาอีกสักหลังหนึ่ง ปู่อยากจะขอสร้างศาลาอีกสักหลังหนึ่งก่อนจะ อะไรต่ออะไรของท่านนั่นแหละท่านก็พรรณนาของท่านไป ไอ้เราก็เลย หลวงปู่ ก็เลยปรึกษาหลวงปู่ว่าหลวงปู่ถ้าหลวงปู่จะสร้างศาลาอีกสักหลังหนึ่งเนี่ย หลวงปู่ต้องทำวัตถุมงคลนะเพราะว่าจะรอกฐินพระป่า หรือ รอศรัทธาญาติโยมจากภายนอกที่เขาจะมาช่วยเราเนี่ยมันค่อนข้างจะยาก โดยปัญหาเศรษฐกิจโดยปัญหา อะไรอะไรต่อมีอะไรหลายๆอย่าง ก็เลยขออนุญาตเราก็เลยขออนุญาตหลวงปู่ว่า ถ้าอย่างนั้น หลวงปู่อยากจะสร้างศาลา ถ้าอย่างนั้น ผมขอ เปิดให้มีการสร้างวัตถุมงคลสร้างเหรียญขึ้นหรือจะสร้างอะไร ก็แล้วแต่เพื่อที่จะให้ญาติโยมเนี่ยมาช่วยบูชามาช่วยเป็นกำลังในการ ก่อสร้าง ท่านก็เลยอนุญาตเราก็เลยได้ให้อนุญาต ประกาศรับ ทีมสร้างผู้สร้างเข้ามาช่วย ก็จะเห็นว่าออกหลายรุ่นช่วงนี้ ก็จุดประสงค์ในการสร้างวัตถุมงคลก็ชัดเจนอยู่แล้ว สร้างศาลาการเปรียญ สร้างศาลาการเปรียญหลังใหม่ ก็ใช้งบเยอะเหมือนกันประมาณ15 ล้าน15 ล้านหน่อยๆ15 ล้านกว่าอาจจะถึง16 ล้าน เพราะว่าจะเป็นศาลาอเนกประสงค์ที่ ใช้ งานได้ ใช้งานได้ทุกอย่างนั่นแหละแล้วก็ภายในก็จะตกแต่งให้เป็นที่ท่องเที่ยวได้ด้วย ในความคิดในการออกแบบของเรานะ ก็อยากเชิญชวนคุณโยม ทุกท่านนั่นแหละ ศรัทธาญาติโยมทุกท่านผู้ที่ได้ดู คลิปวิดีโอนี้ก็ เราก็ขอฝากบอกบุญกับคุณโยมทุกท่านให้ช่วยหลวงปู่สร้างศาลาการเปรียญ เงินทุกบาททุกสตางค์ของคุณโยมนะไม่ได้ไปไหนไม่ว่าจะเป็นการ เช่าบูชาวัตถุมงคลหรือจะเป็นการถวายส่วนตัวหลวงปู่ถวายส่วนตัวเราถวายส่วนตัวหลวงพี่เนี่ย ก็จะเอาเข้า วัดทั้งหมดเอาเข้า ในกองทุนสร้างศาลาทั้งหมด เพราะ เราคิดว่า เงินทุกบาททุกสตางค์ของคุณโยมทุกท่านไม่ว่าจะ ไม่ว่าจะเงินมาจากทางกฐินทางพระป่าทางการบูชาวัตถุมงคลการสร้างวัตถุมงคลเนี่ยมันคือเงินบาปสำหรับเรากับหลวงปู่ มันเป็นเงินบาปสำหรับเรากับหลวงปู่ เพราะ เราคิดแบบนี้นะ ทุกวันนี้เราก็คิดแบบนี้ เงินทุกบาททุกสตางค์มันเป็นเงินบาปแต่มันเป็นเงินบุญของคุณโยมทุกท่าน คุณโยมถวายมาไม่ว่าจะเป็น เงินจากส่วนไหนถวายส่วนไหนถวายส่วนตัวถวาย เพื่ออะไรก็แล้วแต่สังฆทาน อะไรก็แล้วแต่นั่นน่ะคือเงินบุญของโยมแต่มันเป็นเงินบาปสำหรับพระอย่างเรา เราก็เอาเข้ากองทุนในการก่อสร้างศาลาทั้งหมดไม่ได้เอาไปไหน ก็ขอเชิญชวนคุณโยม ที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้ให้มาช่วยหลวงปู่สร้างศาลา จะได้สำเร็จลุล่วงตามเจตนารมณ์ของหลวงปู่ ก็วัตถุมงคล ทุกๆรุ่นที่ทางวัด ให้บูชาหรือให้ผู้สร้างเข้ามาสร้างเนี่ย ก็ ทุกบาททุกสตางค์ เข้าวัดหมด เข้ากองทุนการก่อสร้างศาลาทั้งหมด เดี๋ยวสร้างศาลาเสร็จก็ปิดการสร้างอีก ไม่ใช่ว่า จะสร้างวัตถุมงคลไปเรื่อยๆไม่ใช่อย่างนั้นนะเพราะเราเป็นคนที่แบบว่า ทำอะไร ต้องทำให้เสร็จเป็นอย่างๆไป สร้างวัตถุมงคลเพื่อศาลาก็ต้องศาลาสร้างวัตถุมงคลเพื่อการก่อสร้างอุโบสถก็ต้องอุโบสถหลังจากเสร็จเราก็จะปิดการสร้าง ถ้าหลวงปู่ <coughs> ยังอยากจะสร้างอะไรต่อก็ค่อยว่ากันใหม่ ค่อยมาสร้างกันใหม่ มาทำวัตถุมงคลกันใหม่ ก็ขอ เจริญพรบอกบุญคุณโยมสายบุญทุกๆท่าน แล้วก็ขออำนวยอวยพร <coughs> ให้คุณโยมทุกท่านที่ได้ มีจิตศรัทธาร่วมช่วยหลวงปู่สร้างศาลาจะคนละ5 บาท10 บาทหรือจะโดยทางตรงโดยทางอ้อม ก็ ขอคุณโยมมีอายุวนะสุขะพละ ปฏิภาณธนาสารสมบัติ พรใดที่ประเสริฐก็ขอให้พรนั้น จงสำเร็จแก่คุณโยมสมตามความมุ่งมา่ปรารถนาในทุกๆประการเจริญพร
อภิวาทนาสีเลจะเนจังวุธา ปจายโนจัตตาโล ธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง อาลัง เจริญเจริญอายุนะสุขภละ ปราศจากทุกโศกโรคภัย คิดสิ่งใดสนใจหวังตั้งใจอะไรก็สมปรารถนา มีอายุนะสุขภละทุกทุกท่านเถิด ญาติโยม มาสร้างศาลาการเรียน ร่วมกันเด้อ ได้เหรียญนี่ไปครอบครอง เป็นเจ้าสัวพันล้านทุกคนทุกคนเด้อ